อเมริกาเนี่ยจะย้อนกลับไปอยู่ในยุคปี 50 มันทำไม่ได้แล้ว แล้วทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมวยวัดอะเวลาชกเวลาอะไรมันไม่มีฟอร์มไม่มีอะไร ฝ่ายตรงข้ามที่เขาจะมาเจรจาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเจรจากับทรัมป์ยังไง ไม่รู้ว่าทรัมป์จะมาไม้ไหน ทรัมป์เนี่ยเชื่อว่าการขาดดุลการค้าของอเมริกาเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากความการค้าที่ไม่ยุติธรรม ทุกวันนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยใช้จ่ายต่อปีมากกว่ารายรับ2 trillion หรือ 2 ล้านล้าน US ดอลลาร์นายกของสิงคโปร์ลอเรนซ์วองถึงก็ออกมาพูดว่าเพื่อนเขาไม่ทำกับเพื่อนอย่างนี้นะสิงคโปร์ไม่เคยคิดภาษีอะไรกับอเมริกาทำไมอเมริกาถึงมาคิดภาษีสิงคโปร์อย่างนี้เพื่อนไม่ทำกับเพื่อนอย่างนี้ลอเรนซ์วองเนี่ยแกเข้าใจอะไรผิดไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ได้มองประเทศต่างๆเป็นเพื่อนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ DB ซัวเถาเรามาพบกันอีกแล้วครับ การ ที่จะ ดึงอเมริกากลับไปอยู่ในยุครุ่งเรืองคือประมาณทศวรรษปี 1950 ซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ผลิต อุตสาหกรรมรายใหญ่นะครับ ซึ่งมีนักเศรษฐศาสตร์ชื่อก้องคนหนึ่งชื่อโจเซฟ อี สติกลิตส์นะครับเขาก็ได้วิจารณ์มาว่าทรัมป์ ไม่มี ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เบื้องหลังการตัดสินใจพูดง่ายๆว่าทรัมป์แกมวยวัดแกมั่วนั่นเอง นะฮะแกฟังปีเตอร์นาวาโลซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ที่กระเป็นศาสตร์กระแสหลักที่มีแนวความคิดแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาโดยคิดว่าการที่จะหยุดยั้งการขาดดุลได้เนี่ยก็คือตั้ง tariff หรือภาษีนำเข้าสูงๆของต่างชาติก็จะได้ไม่มาท่วมตลาดอเมริกาวิธีการเนี้ยเขาทำกันมาตั้งแต่สมัย The Great Depression นะฮะ ตั้งแต่อเมริกาในศตวรรษที่ 2030 แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จฮะ นะทีนี้ทรัมป์จะเดินรอยตาม ในยุคสมัยนั้นอีกนะครับเขาก็เลยบอกว่าสติกเลสเนี่ยเขาก็บอกว่า อเมริกาเนี่ย จะย้อนกลับไปอยู่ในยุคปี 50 นะฮะ มัน ทำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า เหมือนกับมวยวัดอะเวลาชกเวลาอะไรมันไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรฝ่ายตรงข้ามที่เขาจะมาเจรจาเนี่ย เขา ไม่รู้ว่าจะเจรจากับทรัมป์ยังไงไม่รู้ว่าทรัมป์จะมาไม้ไหน คือโดยปกติการเจรจาต่อรองนะท่านผู้ชมครับ มันก็จะต้อง มี หัวข้อ มีอะไรมาเจรจากันว่าผมคาดหวัง จากการเจรจาอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งคาดหวังอย่างนี้แล้วเราน่าจะตกลงกันได้ที่ประมาณไหน นะมันก็จะมีแกปอยู่อย่างเช่นว่าของชิ้นเนี้ยราคา100 บาท นะฮะฝ่ายขายเสนอมา150ผมอยากจะซื้อ75เพราะฉะนั้นช่วงที่มันจะตกลงกันได้มันก็น่าจะอยู่ประมาณ110ถึง90 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีกรอบ แล้วมันต้องมีวิธีการเจรจาอยู่ มันมีโปรโตคอลของการเจรจาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการค้า ระหว่างประเทศระดับโลกเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอน1 2 3 4 5ทีนี้ทรัมป์แกแหกทุกกฎเลยครับ แกจับมือคุณตอนนี้บอกอ้าวภาษี 10% พอคุณกลับไปปุ๊บมันแกขึ้นเป็น20หรือแกก็อาจจะลดลงมาได้คือเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีนะครับ โจเซฟ สติกลิตส์เนี่ยเขาก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเชื่อว่าการขาดดุลการค้าของอเมริกาเนี่ย สาเหตุเนี่ยมันมาจากความ การค้าที่ไม่ยุติธรรม นะฮะโดยหลักการคิดเนี่ย มีความเชื่อมาจาก ความเชื่อที่ว่าอเมริกาเนี่ย เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ ผลิตอะไร สร้างอะไรออกมาก็ดีกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นชาติต่างๆเนี่ย ก็ต้องซื้อของอเมริกา มากกว่าที่จะขายของให้อเมริกานะครับ การขาดดุลการค้าของอเมริกามันเกิดขึ้นจากไอ้ประเทศต่างๆเนี่ยเอาเปรียบ นะครับค้าขายไม่เป็นธรรมเรื่องนี้เนี่ยprofessor Jeffrey Sachs นักเศรษฐศาสตร์ชื่อก้องโลกอีกคนหนึ่งเขาก็มาอธิบายให้ฟังบอกว่า นี่จริงๆแล้วเรื่องนี้นะ มันก็เหมือนกับเขาไปเปรียบเทียบกับการใช้จ่ายบัตรเครดิตอะ เจฟฟรีย์ แซกเขาบอกว่า คุณ จ่ายเงินนะฮะ คุณยังไม่มีตังค์คุณรูดไปซื้อของมาก่อนใช้บัตรเครดิตรูดซื้อของก็เท่ากับคุณเป็นขาดดุลการค้ากับช็อปต่างๆที่คุณไปรูดบัตรมาซื้อถูกไหมฮะตามห้างร้านต่างๆเนี่ย เสร็จปุ๊บพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่มีเงินจะจ่ายเนี่ย คุณก็ไปกล่าวหาร้านเขาว่าไอ้ร้านพวกนี้มันขี้โกง ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าไปทำอย่างนี้ได้ยังไงก็ในเมื่อคุณไม่มีตังค์คุณก็อย่าไปซื้อสิใช่ไหมครับนี่คุณไปซื้อของเขามาบริโภคฟุ่มเฟือยเสร็จแล้วพอถึงเวลาจะจ่ายเงินคุณไม่มีเงินจ่ายเขาแล้วคุณก็มาหาว่าเนี่ยสาเหตุที่อเมริกาไม่มีเงินจ่ายคุณเนี่ยเพราะว่าคุณทำการค้าไม่เป็นธรรมคุณขี้โกงสหรัฐอเมริกาคุณไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ย ใช้จ่ายต่อปีมากกว่ารายรับ2 trillion หรือ2ล้านล้าน US ดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปใช้จ่ายในเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อทางเศรษฐกิจเลย นะไปสนับสนุนสงครามนะฮะสร้างฐานทัพทั่วโลก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์Professor Jeffrey Sachs เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ไอ้สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยนะถ้าเป็นนักเรียนเศรษฐศาสตร์ของ Professor Jeffrey Sachs ซึ่งแกสอนอยู่ที่ Columbia University บอกว่าผมจะให้แกตก ผมถ้าเป็นนักเรียนผมเนี่ยคิดอย่างเงี้ยตกแน่นอนเพราะมันไม่มันมั่ว นักเศรษฐศาสตร์ทุกคน ก็มองว่าทรัมป์นี่ก็มั่วหมดนะฮะก็มีอีกคนหนึ่งก็คือริชาร์ดวูฟนะฮะริชาร์ดวูฟเขาก็บอกว่าสาเหตุต้นเหตุการขาดดุลการค้าของอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอก มาจากอเมริกาเนี่ยค่าแรงมันแพง พอค่าแรงแพง ธุรกิจต่างๆเนี่ยนะฮะเขาต้อง maximize profit นะฮะ maximize profit เขาก็ export งานไปประเทศที่ค่าแรงถูก แล้วก็ตลาดกำลังเติบโตนะครับมันก็เป็นธรรมดาแล้วสาเหตุที่ แรง การผลิตต่างๆเหล่านี้มันไม่กลับมา หาอเมริกาเนี่ย มันก็เนื่องจากอะไรฮะ มันก็เป็นสาเหตุเดียวกับ เหตุผลที่ว่าเขาจากไปจากอเมริกาทีแรกคือค่าแรงแพงเขาถึงยังไม่กลับนะมันคือเหตุผลเดียวกันมันไม่ได้เกี่ยวกับสงครามการค้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง rare earth อะไรทั้งนั้นแหละคือพูดง่ายๆ ถ้าค่าแรงคุณแพงเขากลับมาผลิตที่เนี่ย มันก็เขาก็ขาดทุนของเขาก็ขายไม่ได้ถูกไหมฮะนั่นคือสิ่งที่ทำไมเขาย้ายไปตั้งแต่ทีแรกนะครับ แล้วทำไมสาเหตุที่เขายังไม่กลับสาเหตุที่เขายังไม่กลับมันก็ค่าแรงมันก็ยังแพงอยู่ใช่ไหมเขาจึงไม่กลับ แล้วคุณไปตั้ง tariff ไปตั้งไอ้ภาษีนำเข้านะฮะ และอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้คุณจะไปบังคับให้เขากลับมาอเมริกาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้มัน ไม่ make sense ตั้งแต่แรกแล้วกลับได้แต่ว่าคุณผลิตออกมาของคุณขายไม่ได้เพราะต้นทุนคุณแพง นี่มันต้องแก้ตรงนี้ฮะ ใช่ไหมครับ ไปตั้งกำแพงภาษีมันไม่ได้แก้ปัญหาและอีกอย่างเนี่ยริชาร์ดวูฟเขาก็บอกว่า โดยปกติเนี่ย ตอนนี้เนี่ยโลกเราไม่ได้อยู่ในปี 1950 โลกเราเปลี่ยนไปเยอะแล้ว นะฮะตั้งแต่วันนู้น ถึงวันนี้เนี่ยสมัยที่ว่าการผลิตอุตสาหกรรมเป็นหลักสินค้าส่งออกไปขายนะฮะแล้วก็เอาเงินเข้าประเทศทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ย ค่าแรงแพงเนี่ยการ กลับมาผลิตที่อเมริกาสมมติว่าทำได้นะ การผลิตถ้าเอากลับมาได้เนี่ย มัน เป็นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ GNP เท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ที่ว่าทรัมป์ ไปบีบบังคับให้บริษัทต่างๆกลับมาเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่ เรียกว่า ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ การถ้าสมมุติว่า การสิ่งที่ทรัมป์ plan เนี่ย เอาอุตสาหกรรมต่างๆกลับมาได้เนี่ยตอนนี้การผลิตสินค้ายอดการผลิตเนี่ยมันอยู่ที่ 9-10% ทั้งนั้นเลยนะฮะในขณะที่ Service Sector นะครับ Tourism นะครับ Health Education ทรัมป์ไปตัดงบเขาหมดเลยนะฮะจะไล่ครูออกนะครับตัดงบการศึกษาตัดงบสาธารณสุขนะครับ ตัดงบ อะไรต่างๆโดยเฉพาะยิ่งภาคการ ท่องเที่ยวเนี่ยสมัยนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยใครจะไปอเมริกาเนี่ยคุณก็ต้อง ยื่นวีซ่าแล้วเขาก็จะตรวจดูเลยว่า คุณเคย ขอดูโซเชียลมีเดียซิมี Twitter มี Facebook มีอะไรเปล่าถ้าคุณด่าอเมริกาไว้วิจารณ์อเมริกาไว้วีซ่าคุณอาจจะไม่ผ่าน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยไปทำลายสิ่งนี้หมดเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยทรัมป์นี่มันแกก็ไม่ได้โง่นะแกก็ไม่ได้บ้า แต่ทรัมป์นี่เป็นลักษณะของ นักเจรจาต่อรองทางธุรกิจ นะครับนักเจรจาต่อรองทางธุรกิจตัวฉกาจเลยซึ่งแกเก่ง มาตั้งแต่สมัยที่แก ยังเป็นนักธุรกิจนะฮะแกสร้างนักทรัมป์เอ็มพายขึ้นมาได้เนี่ยแกเป็นนักต่อรองตัวฉกาจดูอย่างเรื่องที่แกซื้อหุ้น Holiday Inn ก็ได้นะฮะทรัมป์เป็นคนรู้เรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แกเป็นคนไม่รู้เรื่องนะครับแล้วในฐานะประธานาธิบดีเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองคิดดูสิ ว่า แกเนี่ย มีนั่งอยู่ท่ามกลางผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่ท่ามกลางข่าวสารข้อมูล ทำไมแกจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ทำไมแกจะไม่คิด แกจะไม่ทราบว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหาย แกเนี่ยผมจะฟันธงเลยว่าวิธีการของทรัมป์คือแกไม่ได้ตั้งใจ จะทำในสิ่งที่แกประกาศมันเป็นการเรียกไพ่บลัฟกันเฉยๆ เขาเรียกว่าบลัฟกันหน้าไพ่อะว่าเฮ้ย มาถึงผมประกาศแล้วนะทุกประเทศขึ้นภาษี 10% แล้วก็ไล่ไปตามประเทศ โดยเขามีหลักอย่างนี้ฮะ ประเทศ ไหนขนาดเศรษฐกิจใหญ่นะฮะ เอาแกก็จะคิด โดยหลักเอาขนาดหาผลต่างระหว่างขนาดเศรษฐกิจกับ เปอร์เซ็นต์การขาดดุลการค้ากับอเมริกาคือหรือ trade deficit เนี่ยนะฮะ เอามาหาผลต่างกันแล้วเอาตรงนั้นนะมาคิดคำนวณเป็น ฐานภาษีอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่อีกอย่างหนึ่งเกณฑ์อีกอันหนึ่งที่เอามาใช้ก็คือว่า ถ้าประเทศนั้นเป็นมิตรกับอเมริกานะครับ สนิทชิดเชื้อสั่งซ้ายหันขวาหันได้นะครับก็จะไม่ใช้เกณฑ์นี้ ก็จะ ลด ทอน ภาษีขึ้นมา อย่างเช่นสิงคโปร์ EU เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์พวกนี้ก็จะโดนไม่หนัก แต่ถึงขนาดโดนไม่หนักก็โดนเหมือนกัน นายกของสิงคโปร์ลอเรนซ์วองถึงก็ออกมาพูดว่า เพื่อนเขาไม่ทำกับเพื่อนอย่างนี้นะ สิงคโปร์ไม่เคยคิดภาษีอะไรกับอเมริกาทำไมอเมริกาถึงมาคิดภาษีสิงคโปร์อย่างนี้ เพื่อนไม่ทำกับเพื่อนอย่างนี้ แต่ผมอยากจะบอกว่าลอเรนซ์วองเนี่ยแกเข้าใจอะไรผิดไปนิดนึง เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ได้มองประเทศต่างๆเป็นเพื่อนเลย นะครับคำพูดอาจจะพูดว่าเพื่อน แต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันตรงข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับทรัมป์เขาประกาศชัดเจนเลยว่าเขาพอเขาประกาศขึ้นภาษีเนี่ยโอ้โหใช่ไหมฮะ70 ประเทศวิ่งเข้ามากราบการขอ เจรจา บอก they come to kiss my ass มาจูบก้นฉัน ใช่ไหม แต่ละคนละล่ำละลักมาหาทรัมป์บอกโอ้ please sir please I do anything we will do anything แล้วก็คนอเมริกาก็หัวเราะกันใหญ่คือ นี่แหละ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังแล้วก็ จะทราบได้เองว่าอเมริกามองประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นลูกน้อง อันนี้มันก็ชัดเจนในตัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็ อันนี้เราก็ว่ากันตามเนื้อผ้า ผมก็ไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาพูดก็ทำแกพูดเองจริงๆแกพูดอย่างนี้ลักษณะนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้เนี่ย เรามาดูกันว่าทำไมทรัมป์แกถึงกล้า ทำอย่างนี้ ในสิ่งที่ ดูเลยเหมือนแล้วเป็นไปไม่ได้ ดูเสมือนว่าสุดท้ายเนี่ย อเมริกาก็จะเจ็บเองอย่างนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังก้องโลกหลายๆหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็ทำนายตรงกันนะบอกสุดท้ายก็พังทำไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร